หนุ่มกรรชัยโผล่เมนต์ทันทีหลังถูกพาดพิงปมเวียร์ ศุกลวัฒน์ ยังคงเป็นประเด็นข่าวอย่างต่อเนื่อง หลังคู่รักซุปตาร์ข้ามช่อง เบลล่าราณี และเวียร์ ศุกลวัฒน์ ตัดสินใจลดสถานะการเหลือไว้เพียงพี่น้องที่สนิท และหวังดีต่อกันเท่านั้น และยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นการตกลงคุยกันแล้วทั้งสองฝ่าย และไม่มีมือที่สามมาเกี่ยวข้องใดๆ แต่ล่าสุดในทวิตเตอร์เหล่าแฟนคลับต่างพร้อมใจกันติดแฮชแท็ก แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์กันสนั่น ตั้งตารอและเตรียมรอไปให้กำลังใจเวียร์ที่งานอีเวนต์ในวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ อีกทั้งก็มีบางส่วนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับพระเอกหนุ่ม ปมถูกจับตามือที่สามในเรื่องราวดังกล่าว ที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งทวีตข้อความบอกว่า ที่บอกว่าเวียร์เจ้าชู้ เกิดไม่ทันสมัยหนุ่มกรรชัยอดี ห้าห้า แฮชแท็กเวียร์ ศุกลวัฒน์ โพสต์ดังกล่าวได้รับความสนใจอย่างมาก แห่รีทวิตเตอร์และคอมเมนต์กันรัวๆ ร้อนถึงหนุ่มกรรชัยที่เห็นแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เช่นกันว่า คนนั้นน่ะ นัมเบอร์วัน เรียกได้ว่าตำนานรถมินิจะกี่สิบปีก็ยังคงถูกพูดถึง